กูแสบตาแล้วเอา เฮ้ยแป๊บนึงพี่เขา คุณตำรวจครับนี่ ออกมาใจเย็นเฮ้ย เป็นหมอครับ
เชียร์แล้วเพื่อนอ่ะ
กระทืบใหญ่เลยนะครับคุณผู้ชมครับเนี่ยครับ ก็พยายามกันนักข่าวไม่ให้ถ่ายนะครับกระทืบใหญ่เลยกระทืบใหญ่เลย กระทืบใหญ่เลยผู้หญิงปะ พี่กระทืบแรงเลย ผู้หญิงปะ
สลายการชุมนุมยุติการชุมนุมนะครับ เรากำลังเคลียร์เคสหนึ่งเคสครับซึ่งเป็นเคสถูกมีดบาดที่มือ ซึ่งว่าหลังจากนั้นมีคฟ.ได้ประกาศให้สลายการชุมนุมภายใน30นาทีครับงานจะเข้าเคลียร์ ซึ่งการเก็บของของทีมเราเนี่ยครับมันมีของจำนวนมากนะครับเอาไปในวันนั้นครับและต้องเช็คจำนวนคนเช็คว่าของสูญหายหรือถูกชำรุดหรือไม่ด้วยครับ หลังจากนั้นครับไม่ถึง10นาทีหลังจากประกาศที่คฟ.ประกาศว่าจะสลายให้ยุติการชุมนุมภายใน30นาที ทางคฟ.ก็ได้เข้ามาครับทำการสลายทันทีครับ ทางเราจึงรีบครับออกจากพื้นที่ครับโดยการที่ว่ามีรถกระบะสีขาวคันหนึ่งนำหน้าครับและมีมอเตอร์ไซค์ตามหลัง2คัน แต่ว่าขณะที่ออกมานั้นนะครับมอเตอร์ไซค์ของรุ่นพี่ครับได้เกิดการสตาร์ทไม่ติดขึ้น ซึ่งตัวผมเองก็เลยได้ทำการหยุดรอครับ พอผ่านไปสักพักหนึ่งทางคฟ.ได้ลุกขึ้นมาจนถึงรุ่นพี่ครับจนลุมรุ่นพี่ commander ของผมเห็นท่าไม่ดีนะครับก็เลยเข้าไปเดินเข้าไปช่วย ซึ่งพูดคุยกับทางเจรจากับทางคฟ.นะครับที่สองคนนั้นมานะครับทางคฟ.ก็ได้วิ่งเข้ามาหาผมนะครับผม ซึ่งคฟ.กลุ่มแรกที่เข้ามาหาผมนะครับได้ทำการบอกว่าหมอใจเย็นนะครับเดี๋ยวหมอขับรถมอเตอร์ไซค์ไว้นะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวคฟ.กลุ่มหลังจะมาทำร้ายนะครับ พอผมเข้ามอเตอร์ไซค์ติดปุ๊บทางคฟ.ก็ได้ทำการตีผมทันทีครับจนผมได้สลบไปชั่วครู่หนึ่งครับจนทางคฟ.น่าจะพี่ที่สะพายทรโขงได้มาพยุงตัวผมขึ้นครับจนถึงผมได้สติถึงตอนนั้นครับ ตามภาพเลยครับ
ก็คือหลังจากนั้นนี่คือทางเจ้าหน้าที่ก็นำตัวเราไปที่
ได้ทำตัวไปเหมือนคนตรงนี้เลยครับผม
ที่เจ้าที่เขาบอกว่า เขาไอ หน่วยแพทย์อาสาที่ว่า เป็นผู้ชุมนุมแฝงตัวเข้ามาเรายืนยันว่าเราไม่ใช่ผู้ชุมนุมใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับผมเป็นหน่วยงานภาษาตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับผม
ครับ
มีภาพหลักฐานการทำงานของผมทั้งหมดครับ
คือจะปรึกษาทนายกันก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ตอนนี้ก็มีแค่เรื่องลงบันทึกประจำวัน
ผมมาที่นี่เพื่อว่ารับโทรศัพท์ที่ถูกยึดคืนครับ
อ๋อวันนั้นโดนยึดโทรศัพท์
ยึดโทรศัพท์จากธนาคารใช่ครับ
แล้วไม่มีการลงบันทึกประจำวันว่าเราโดนกระทำอะไร
หลังเกิดเหตุได้ไปตรวจร่างกายอะไรไหมครับ
มีต้องเราไปตรวจที่โรงพยาบาลรัฐอีกทีหนึ่งครับ
นั่งล้างหน้าเพื่อนอีกคนกขก็ เข้ามาตีผมโดยไม่รู้เรื่องเลยครับ
เหรอ ตอนนั้นเราเห็นไหมเขาใช้อาวุธ
กระบองครับ
เป็นกระบอง
ตีเข้าตรงไหนครับ ตรงบริเวณ
ที่ข้อมือ
ตีข้อมือ
ที่ผมกันไว้ แล้วก็ลุมกระทืบ
ได้ร้องขออะไรไหมครับตอนนั้น จังหวะที่เขา
ขอครับผมบอกว่าผมมาช่วยคนที่โดนแก๊สน้ำตาแต่เขาไม่ฟัง
ตอนนั้นคือเราก็ใส่เสื้อเขียวอะไรอย่างนี้แสดงสัญลักษณ์อะไรหมดเลยใช่ไหม
ผมบอกแล้วผมไม่เกี่ยว
เป็นหน่วยแพทย์
ครับ ชนครับ
เป็นมวลชนไม่เกี่ยว
แต่มาช่วยเขา
พอดีเพื่อนโดนแก๊สน้ำตาก็เลยไปช่วยเพื่อน
ครับ
แล้วก็กลับมาถูกดำเนินคดีด้วย
ครับ